นาที ชายหนุ่มผู้ถูกขนานนามว่า เจ้าชายแห่งรัตติกาล เจ้าของผับชื่อดังย่านใจกลางเมือง มีชื่อเสียงทั้งในด้านความร่ำรวย และพฤติกรรมที่ไม่แคร์ใคร หน้าตาหล่อเหลา รอยยิ้มมุมปากที่ทำให้ผู้หญิงนับร้อย พร้อมทิ้งศักดิ์ศรีให้เขาเหยียบย่ำอย่างเต็มใจ แต่เธอ ลินดา หญิงสาวธรรมดา พนักงานบัญชีในบริษัทที่ผับของเขาเป็นเจ้าของใหญ่ เธอไม่ใช่คนสวยโดดเด่น ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาควรจะสนใจเลยสักนิด แต่เพราะความเฉยเมย และดวงตาที่กล้าสบโดยไม่หลบตา ทำให้เธอกลายเป็นข้อยกเว้นที่เขาคิดจะครอบครอง คืนหนึ่ง หลังเลิกงาน เธอเดินผ่านหน้าออฟฟิศเพียงลำพัง นาทีจอดรถหรูตรงหน้าเธอ ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทลำลอง เดินตรงเข้ามาใกล้ เธอยืนนิ่ง ไม่แสดงความหวั่นไหว ขึ้นรถสิ ฉันจะเลี้ยงข้าวเย็น ถือว่าเป็นรางวัลที่ทำงานดี เธอสบตาเขานิ่ง ขอบคุณค่ะ แต่ฉันกินข้าวมาแล้ว รอยยิ้มมุมปากจางๆ ปรากฏขึ้น ฉันยังไม่ได้อนุญาตให้เธอปฏิเสธนะลินดา เธอเริ่มหงุดหงิด ฉันมีสิทธิ์เลือกค่ะ คุณนาที เขาหัวเราะเบาๆ ก่อนล้วงซองเงินสดออกมา ห้าแสน แลกกับค่าข้าวเย็น และคืนหนึ่งกับฉัน เอาไหม เสียงตบหน้าดังขึ้นกลางถนน เธอจ้องหน้าเขาด้วยความโกรธแค้น น้ำตาเอ่อในดวงตาแต่ไม่ยอมไหล ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้น และคุณก็ไม่ใช่คนที่ฉันจะยอมขายศักดิ์ศรีให้ จำไว้ด้วย นาทียืนนิ่งไปหลายวินาที เขาไม่เคยถูกปฏิเสธ ไม่เคยมีผู้หญิงตบหน้าเขา เธอคนแรก และเขาเริ่มรู้สึกบางอย่างในอกที่ไม่เคยเจอ วันต่อมา เธอลาป่วย และไม่กลับมาทำงานอีกหลายวัน จนมีข่าวว่าเธอเข้าโรงพยาบาล เขาไปหาเธอในค่ำคืนนั้น เห็นเธอนอนซูบซีดในห้อง ไอ ซี ยู ค่ารักษาแพงจนครอบครัวเธอสิ้นหวัง เขาจ่ายทุกอย่าง แต่ไม่ใช่เพราะสงสาร เขาต้องการคำตอบว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงกล้าท้าทายเขา ทำไมเธอถึงไม่ยอมแพ้เหมือนคนอื่น และสิ่งที่เขายังไม่รู้คือ ลินดากำลังซ่อนความลับบางอย่างไว้ ความลับที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเขาไปตลอดกาล นาที นั่งอยู่ในห้องรับรองพิเศษของโรงพยาบาล ดวงตาคมเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง แม้จะบอกตัวเองว่าไม่ควรสนใจผู้หญิงคนนั้นอีก แต่เขากลับมาที่นี่ทุกวัน ราวกับหัวใจสั่งให้เขามองเธอให้แน่ใจว่ายังมีลมหายใจ เขาสะบัดหัวไล่ความรู้สึกแปลกประหลาดออกไป หัวใจเขาเคยด้านชามาตลอด ไม่มีใครเปลี่ยนมันได้ จนกระทั่งลินดา ลินดาตื่นขึ้นในเช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนผ่านหน้าต่างเข้ามา เธอลืมตาช้าๆ พบว่านาทีนั่งหลับอยู่ข้างเตียง เธอพยายามขยับตัว เสียงเบาๆ เล็ดรอดจากลำคอแห้งผาก คุณมาทำไม เขาลืมตาทันที ดวงตาคมจ้องมองเธออย่างโล่งใจ เธอฟื้นแล้ว ฉันแค่อยากแน่ใจว่าเธอไม่ตาย เธอเบือนหน้าหนี คุณจ่ายค่ารักษาให้ใช่ไหม ฉันจะคืนให้ทุกบาททุกสตางค์ เขาหัวเราะในลำคอ เอาเงินที่ไหนมาคืนล่ะ เงินแค่นั้นสำหรับฉันเหมือนเศษกระดาษ แต่มันสำคัญสำหรับฉัน เธอเผลอตะโกน ดวงตาแดงก่ำด้วยความอัดอั้น ฉันไม่ชอบเป็นหนี้ใคร โดยเฉพาะคนอย่างคุณ เขายิ้มจางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มเย้ยหยันเหมือนเดิม แต่มันกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นจางๆ จนเธอชะงัก งั้นก็ถือว่าเธอเป็นหนี้ฉัน ใช้หนี้ด้วยการตอบคำถามฉันข้อเดียว เธอขมวดคิ้ว อะไร ทำไมเธอถึงยอมลำบาก ทำไมไม่รับเงินฉันตั้งแต่วันนั้น ทั้งที่เธอต้องการมันมากขนาดนี้ เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาคู่นั้นแฝงไปด้วยความเศร้าและบางอย่างที่เขาอ่านไม่ออก เพราะชีวิตฉันเคยถูกเหยียบย่ำมามากพอแล้ว ฉันไม่อยากเสียสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ นั่นคือศักดิ์ศรีของตัวเอง คำพูดของเธอเหมือนมีดกรีดกลางใจเขา นาทีไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้มาก่อน และเขาก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ลินดากำลังปกปิดไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องของศักดิ์ศรี แต่มันคือความแค้นที่ผูกพันกับอดีตของเขา และมันกำลังจะทำลายทุกอย่าง ทั้งเธอและเขาเอง ค่ำคืนหนึ่ง หลังลินดาออกจากโรงพยาบาล นาทีเสนอจะไปส่งเธอที่บ้าน แม้เธอจะปฏิเสธ แต่เขายืนยันจนเธอไม่อาจขัดได้ รถหรูคันนั้นวิ่งเข้าสู่ย่านชุมชนเล็กๆ ห่างไกลความหรูหรา เขาเหลือบตามองบ้านไม้เก่าๆที่เธออาศัยอยู่ ดวงตาคมวูบไหวด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย เธออยู่ที่นี่คนเดียวหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ค่ะ พ่อแม่ฉันเสียไปแล้ว ฉันอยู่คนเดียวมาตลอด คำพูดของเธอทำให้เขานิ่งงัน ความรู้สึกผิดบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจ นาทีเดินกลับไปขึ้นรถ ทว่าในจังหวะที่เขาสตาร์ทรถ สายตาก็เหลือบไปเห็นกรอบรูปเก่าที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ภาพถ่ายในกรอบเกือบจะซีดจาง แต่เขากลับจำได้ ชายในภาพคืออดีตลูกน้องของพ่อเขา คนที่เคยตายอย่างปริศนาเมื่อสิบปีก่อน และชื่อของชายคนนั้นคือ พ่อของลินดา หัวใจของนาทีเต้นแรง ความสงสัยแปลเปลี่ยนเป็นคำถามใหญ่ ลินดาเข้ามาในชีวิตเขาด้วยความบังเอิญ หรือเธอมีจุดประสงค์บางอย่างกันแน่ และคำตอบทั้งหมดกำลังรอเขาอยู่ในอดีตที่เขาอยากลืมแต่ไม่เคยลืมได้เลย คืนนั้น หลังจากกลับจากบ้านลินดา นาทีไม่อาจข่มตาหลับได้ ภาพถ่ายของชายคนนั้น พ่อของลินดา วนเวียนอยู่ในหัวเขาไม่หยุด ความรู้สึกผิดที่เคยถูกกดทับ กลับผุดขึ้นมาอย่างรุนแรง เขาจำได้ดี คืนที่ชายคนนั้นหายตัวไป พ่อของเขาเคยสั่งให้เขาอยู่เงียบๆ ไม่ยุ่งกับเรื่องผู้ใหญ่ แต่เด็กหนุ่มในวันนั้นอย่างเขากลับแอบฟังการสนทนาในห้องลับของบ้าน รุ่งเช้า ชายคนนั้นก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย และใครๆก็พูดกันว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เขารู้มันไม่ใช่ นาทีเปิดห้องเก็บของที่บ้านเก่า ซึ่งเคยเป็นสำนักงานของพ่อ เขาค้นหากล่องเหล็กที่ถูกล็อกไว้แน่นหนา กุญแจยังอยู่ที่เดิม เขาเปิดมันช้าๆ ภายในมีกองเอกสารและแฟ้มข้อมูลหลายเล่ม แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดนิ่ง คือบันทึกการประชุม ที่บรรจุเรื่องราวของคืนวันนั้น บรรทัดหนึ่งในนั้นเขียนไว้ว่า โครงการนี้ต้องกำจัดผู้ที่รู้มากเกินไป ลายเซ็นใต้บรรทัดนั้นคือของพ่อเขา และผู้ที่ถูกอ้างถึงในเอกสารนั้นคือ วิทยา ผู้ช่วยคนสนิท และนั่นคือชื่อของพ่อ ลินดา หัวใจของนาทีราวกับถูกบีบรัด ความจริงอันโหดร้ายกระแทกเขาเต็มแรง ผู้หญิงที่เขากำลังรู้สึกผูกพัน คือลูกสาวของชายที่ครอบครัวเขาอาจมีส่วนทำให้หายตัวไป เขาไม่รู้ว่าความจริงนี้ควรจะเปิดเผยหรือปิดตาย แต่เขารู้แน่ว่าความแค้นในใจลินดาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเขาเองอาจเป็นเป้าหมายของเธอ เช้าวันต่อมา ลินดาเดินทางไปยังสำนักงานทนายความเล็กๆ ย่านชานเมือง เธอเปิดแฟ้มเอกสารที่เก็บรักษาอย่างดีออกมา ภายในคือหลักฐานเกี่ยวกับโครงการและการหายตัวไปของพ่อเธอ เธอเตรียมทุกอย่างมานาน เตรียมจะเปิดโปงความจริงที่ครอบครัวของนาทีปกปิดมาเป็นสิบปี ทว่า สิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดคือ ความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวในใจเธอ เมื่ออยู่ใกล้เขา แม้จะพยายามปฏิเสธ แต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อเขาอยู่ใกล้ ลินดาสับสน ระหว่างหน้าที่และความรู้สึก เธอกลับไปที่บ้าน นั่งทบทวนทุกอย่าง พลัน โทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์ไม่คุ้นปรากฏบนหน้าจอ เสียงปลายสายคือชายแปลกหน้า ถ้าเธออยากรู้ว่าพ่อนายหายไปเพราะใคร มาที่โกดังเก่า คืนนี้ อย่าบอกใคร เสียงนั้นขาดหาย ลินดาจับโทรศัพท์แน่น เธอตัดสินใจจะไปเพียงลำพัง แต่หารู้ไม่ว่านาทีแอบตามเธออยู่ เพราะเขาเองก็ได้รับข้อความปริศนาเช่นกัน เรื่องราวทั้งหมดกำลังถูกใครบางคนชักใยอยู่เบื้องหลัง และคืนนี้ ความลับที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผย โกดังเก่าในเขตอุตสาหกรรมร้าง เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับ ลินดาเดินเข้าไปช้าๆ ใจเต้นระรัว ในความมืดเธอเปิดไฟฉายเล็กที่พกติดตัว สาดแสงไปรอบด้าน สัมผัสได้ถึงความเงียบงันที่น่าขนลุก เสียงฝีเท้าของเธอสะท้อนในความเงียบ ทุกย่างก้าว กล่องไม้และเศษซากของเครื่องจักรเก่า เป็นเหมือนพยานที่จ้องมองเธอในความมืด เสียงฝีเท้าจางๆ ดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่ง เธอหันขวับไปทันที แสงไฟฉายส่องไปยังเงาร่างสูงใหญ่ที่กำลังเดินเข้ามา ใคร เสียงเธอสั่นอย่างห้ามไม่ได้ ร่างนั้นหยุดก้าว ดวงตาคมใต้เงามืด เผยให้เห็นใบหน้าที่เธอไม่คาดคิด นาที คุณตามฉันมาหรอ เขาเดินเข้ามาใกล้ แววตาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ฉันเองก็ถูกเรียกมาเหมือนกัน ใครบางคนต้องการให้เรารู้ความจริง และฉันคิดว่ามันเกี่ยวกับพ่อของเธอ ลินดาขมวดคิ้ว มือที่ถือไฟฉายสั่นเล็กน้อย เธอพยายามคุมสติ คุณรู้เรื่องพ่อฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ นาทีสบตาเธอนิ่ง ๆ ก่อนพยักหน้าเบา ๆ หลังจากวันนั้นที่ฉันไปส่งเธอ ฉันเห็นรูปพ่อเธอ ฉันจำเขาได้ และฉันก็รู้ว่าครอบครัวฉันเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเขา เธอตาเบิกกว้าง ร่างกายเย็นเยียบ ราวถูกสาดน้ำแข็งใส่กลางอก คุณรู้และยังกล้ามาพูดกับฉัน คุณรู้ว่าพ่อฉันถูกพ่อคุณสั่งฆ่า เสียงของเธอดังก้องไปทั่วโกดัง น้ำตาเอ่อในดวงตา นาทีเดินเข้ามาใกล้ เธอถอยหลังแต่เขาไม่หยุด ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ในตอนนั้น ฉันยังเด็ก แต่ตอนนี้ฉันอยากรู้ความจริง และฉันพร้อมจะชดใช้ทุกอย่าง ถ้ามันจะทำให้เธอเจ็บน้อยลง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่จริงใจ ลินดานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงแหลมของลำโพงเก่าจะดังขึ้น เสียงจากเครื่องบันทึกเก่าๆ ดังแทรกเข้ามา นาที ลูกต้องอยู่เงียบๆ อย่าให้วิทยารู้ว่าเรากำลังทำอะไร โครงการนี้มันใหญ่เกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้ เราต้องปิดปากเขา ลินดาตัวแข็งทื่อ น้ำตาไหลเงียบๆ ขณะที่เธอฟังคำพูดจากอดีต คำพูดของพ่อของนาทีเอง เสียงนั้นยังพูดต่อ ถ้าเขารู้ว่าบริษัทกำลังลักลอบขายอาวุธผิดกฎหมาย เราทั้งหมดจะไม่รอด ลูกเข้าใจไหม เทปหยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งคู่ ลินดาลงนั่งลงกับพื้นอย่างสิ้นเรี่ยวแรง พ่อฉัน เขาแค่พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ต้องมาตายเพราะความโลภของครอบครัวคุณ เธอสะอื้น นาทีลงนั่งข้างเธอ มือใหญ่แตะเบาๆที่ไหล่ของเธอ ลินดา ฉันไม่รู้ว่าคำขอโทษมันจะเพียงพอไหม แต่ฉันอยากทำให้ถูกต้อง ช่วยฉันเปิดโปงเรื่องนี้ เราจะหาความยุติธรรมให้พ่อเธอด้วยกัน เธอหันมามองเขา น้ำตาในดวงตาคู่นั้นยังคงไหลไม่หยุด แต่แววตาเธอเริ่มอ่อนลง คุณจะยอมต่อสู้กับพ่อคุณ ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อความยุติธรรมจริงๆหรอ เขาพยักหน้า ฉันยอมสูญเสียทุกอย่าง ถ้ามันทำให้เธอได้คืนสิ่งที่สูญเสียไป และในเงามืดของโกดังนั้น เงาร่างหนึ่งยืนเงียบ จ้องมองพวกเขาผ่านกล้องวงจรปิดเก่าๆ เขายิ้มอย่างเยือกเย็น ในที่สุด เกมก็เริ่มจริงๆแล้ว หลังจากคืนที่โกดังร้าง นาทีและลินดาไม่ได้พบกันอีกหลายวัน ความจริงที่เปิดเผยทำให้ทั้งคู่ต่างต้องทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าในอนาคต ลินดาใช้เวลารวบรวมหลักฐานอย่างเงียบๆ ขณะที่นาทีต้องกลับไปเผชิญหน้ากับครอบครัวตัวเอง โดยเฉพาะประเมศ พ่อของเขา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความอยุติธรรมทั้งหมด นาทีเปิดประตูเข้าบ้านหลังใหญ่ ดวงตาของประเมศสบตากับเขาทันที รอยยิ้มเย็นชาเผยขึ้นบนใบหน้าผู้เป็นพ่อ ไปที่โกดังมาสินะ เห็นแล้วสินะว่าความจริงคืออะไร นาทีขบกรามแน่น คุณฆ่าพ่อของลินดา เพียงเพราะเขารู้ความลับของโครงการ คุณทำแบบนั้นได้ยังไง เขาเป็นคนดี ประเมศหัวเราะเบาๆ ราวกับเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย คนดีไม่รอดในโลกของเรา ลูกต้องเข้าใจ อำนาจ เงิน มันสำคัญกว่าความดีมากนัก ผมจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้อีก ผมจะเปิดโปงทุกอย่าง เสียงของนาทีดังกร้าว ประเมศเดินเข้าใกล้ สายตาคมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของลูกชาย ถ้าทำแบบนั้น ลูกจะไม่มีอะไรเหลือ ชื่อเสียง ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ลินดา นาทีนิ่งงัน ร่างกายแข็งทื่อกับคำขู่ที่แฝงในน้ำเสียง ประเมศพูดต่อ ใช่ ฉันรู้เรื่องเธอ รู้ว่าเธอคือใคร และรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร อย่าคิดว่าฉันจะยอมให้เด็กผู้หญิงคนนั้นทำลายทุกอย่างที่ฉันสร้างมา นาทีจ้องหน้าเขา คุณจะทำอะไรเธอไม่ได้ ถ้าผมยังอยู่ ประเมศยิ้มเย็น แล้วลูกคิดว่าตัวเองจะอยู่ได้นานแค่ไหนล่ะ ถ้ายังคิดทรยศพ่อแบบนี้ คืนนั้น ลินดาได้รับซองจดหมายไม่มีชื่อ ภายในมีภาพถ่ายของเธอและนาทีที่โกดังร้าง พร้อมข้อความสั้นๆ หยุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่คำเตือน แต่คือภัยคุกคาม นาทีโทรหาเธอในเวลาเดียวกัน เราถูกจับตามอง พ่อผมรู้ทุกอย่างแล้ว เขาขู่จะทำร้ายคุณ ลินดา เราต้องหนีและเตรียมหลักฐานให้พร้อม ลินดากำมือแน่น เธอไม่กลัวอีกต่อไป เราไม่หนี เราจะสู้ และฉันจะไม่ปล่อยให้พ่อคุณหลุดพ้นจากความผิด วันต่อมา ทั้งสองนัดพบที่ห้องทำงานเก่าของวิทยาพ่อของลินดา ที่ถูกปิดตายมานานหลายปี พวกเขาเปิดแฟ้มเอกสารที่เหลืออยู่ ในที่สุดก็พบแผนผังลับและบัญชีการเงินที่เชื่อมโยงโครงการ การฟอกเงิน และลอบขายอาวุธ พยานหลักฐานอยู่ในมือ แต่ก่อนที่พวกเขาจะออกจากที่นั่น เสียงกระจกแตกดังขึ้น พร้อมเสียงฝีเท้าหลายคู่เข้ามาใกล้ นาทีดึงลินดาเข้าไปหลบในห้องด้านหลัง เสียงประเมศดังก้อง คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ลูกชายของฉันและลูกสาวของมัน เงามืดเข้าปกคลุมทั้งคู่อีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขาจะไม่หนี และเกมนี้กำลังจะถึงจุดจบ เสียงฝีเท้า เร่งร้อนดังใกล้เข้ามาในทุกวินาที นาทีจับมือของลินดาแน่น ดวงตาคมมองหาเส้นทางหลบหนี ทว่าในห้องทำงานเก่าของวิทยาไม่มีทางออกอื่น นอกจากทางที่พวกเขาเพิ่งเข้ามา เสียงประเมศดังใกล้เข้ามา อย่าหนีนะที ออกมาเถอะ อย่าให้พ่อของลูกต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ลินดาหันมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวปนตัดสินใจ ถ้าคุณหนีไปตอนนี้ยังมีโอกาสรอด นาทีส่ายหน้าแน่น ฉันจะไม่หนีและจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายเธออีก พ่อกันที ฉันต้องปกป้องเธอและความจริงนี้ให้ถึงที่สุด ประตูห้องถูกถีบเปิดออก ร่างของประเมศและลูกน้องอีกสองคนบุกเข้ามา นาทีลุกขึ้นยืนกำบังกายลินดา ประเมศยกปืนขึ้นเล็งไปที่ทั้งคู่ แววตาของเขาเย็นชาราวกับปีศาจ ฉันเตือนแล้วนาทีอย่าทำให้พ่อเจ็บใจมากไปกว่านี้ ส่งหลักฐานมาแล้วจบกันแค่นี้ นาทีส่ายหน้า ไม่มีวัน ผมจะเปิดโปงทุกอย่าง คุณทำผิดต้องชดใช้ เสียงปืนดังขึ้น แต่ไม่ใช่ปืนในมือประเมศทว่ายิงจากเงามืดอีกด้าน ลูกน้องคนหนึ่งของเขาล้มลง ประเมศหันขวับไปทันที แล้วอีกเสียงก็ดังตามมา ตำรวจบุกเข้ามาเต็มห้อง ทุกคนวางอาวุธ คุณประเมศถูกจับในข้อหาฆาตกรรมและฟอกเงิน ประเมศชะงัก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นาทีรีบฉวยโอกาสคว้าปืนในมือพ่อเขา ออกก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลาย ลินดาตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นาทีหันมาหาเธอ ผมส่งหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจแล้ว และพวกเขาตามเรามาที่นี่ทันเวลา เพราะผมไม่ต้องการให้คุณเสียอะไรไปอีก ประเมศถูกใส่กุญแจมือ สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาตะโกน นาที ลูกทรยศ ลูกมันไม่ใช่ลูกของฉันอีกต่อไป นาทีจ้องตาพ่อเขา น้ำเสียงหนักแน่น ใช่ เพราะผมเลือกจะเป็นคนดีมากกว่าจะเป็นลูกของปีศาจ เหตุการณ์สงบลง ตำรวจนำตัวประเมศไปพร้อมหลักฐานทั้งหมด ลินดายืนเงียบ ราวกับโลกทั้งใบถล่มลง แต่เธอกลับรู้สึกเบาสบาย ราวกับได้ปลดปล่อยพันธนาการตลอดสิบปีที่ผ่านมา เธอหันมาหาเธอ น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม นาทีพยักหน้าเบาๆ ใช่ และเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยความจริง และหัวใจที่ไม่ต้องซ่อนอะไรอีกต่อไป ลินดายิ้มทั้งน้ำตา เธอก้าวเข้าไปกอดเขาแน่น ในอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยการให้อภัย และความรักที่แท้จริง แม้เงาของความแค้นจะเคยบดบังหัวใจทั้งสอง แต่ในที่สุด ความรักก็สว่างพอที่จะทำลายมันได้อย่างหมดจด ถ้าชอบเรื่องนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ